สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับ HoukandBank อีกแล้วนะครับสำหรับใครที่กำลังจะมองหาซื้อ iPhone มือสองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใช้แทนเครื่องเดิม แล้วอยากซื้อรุ่นเดิม หรือว่าอยากอัปเกรดรุ่นเนี่ย ก็ ถ้าซื้อณเวลาปัจจุบันนี้เนี่ยแต่ละรุ่นความคุ้มค่าเป็นยังไงมาดูกันเลยครับผม เริ่มต้นกันที่รุ่นแรกเลยนะครับ แต่ว่าจะข้ามพวกรุ่น iPhone หนึ่ง iPhone สาม จี สาม จี เอส iPhone สี่ ไปเลยนะครับ เพราะว่า รุ่นซีรีส์แรกๆเนี่ยณเวลาปัจจุบันนี้เนี่ยมือสองแทบจะหาสภาพที่ใช้งานไม่ได้แล้วนั่นเองนะครับ ก็จะเริ่มไปที่ซีรีส์ห้านั่นเองครับ ที่ยังพอเห็นมือสองในท้องตลาดกันบ้างนะครับสำหรับซีรีส์ห้าเนี่ยก็จะเป็นไม่ว่าจะเป็น ห้า ห้า ซี ห้า เอส รวมไปถึง เอส อี ตัวแรกด้วยนะครับ ก็มือสองตอนนี้เนี่ยราคาค่อนข้างถูกนะ ตั้งแต่พันกว่าถึง สองพัน กว่าถึง สามพัน ก็ยังเห็นคนขายกันอยู่ แต่ว่าถามเรื่องความน่าซื้อเนี่ย ถือว่าค่อนข้างน้อยมากนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ย ออกมานานมากหลายปีมาก แล้วก็อะไหล่ภายในเครื่องแต่ละอย่างเนี่ยค่อนข้างเสื่อมละ ถ้าเราจะซื้อมือสองที่ต่อจากคนอื่นใช้ หรือว่าอาจจะเป็นเครื่องที่ ขายต่อมาหลายๆทอดเนี่ยอาจจะไม่คุ้มค่าด้วยความเก่าของฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ โอ เอส ก็ไม่ support แล้ว ซึ่งเวลาเราใช้งานเนี่ยมันจะค่อนข้างช้านะครับ แล้วก็รวมไปถึงบางแอปเนี่ยไม่สามารถใช้งานได้ อย่างเช่นแอปธนาคารนะครับที่เขาจะบังคับให้ใช้ โอ เอส ใหม่ แล้วก็ต้องเป็นรุ่นใหม่ๆ ถึงจะใช้งานได้ ดังนั้นเนี่ยความคุ้มค่าของซีรีส์ห้าเนี่ยน่าจะต้องถือว่าตัดทิ้งเลยนะครับ ให้ประมาณแค่หนึ่งส่วนสิบแค่นั้นเองนะครับ ถ้าใครจะซื้อมือสองเนี่ยก็อาจจะเป็นแบบ collector หรือว่าซื้อเก็บ แต่ถ้าซื้อใช้งานเนี่ยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ครับผม ทีนี้เนี่ยก็มาถึงซีรีส์หกกันบ้างครับ ก็ใหม่ขึ้นมาหน่อยแล้วก็จะเห็นในตลาดค่อนข้างมากนะครับ ก็จะเป็นแบ่งเป็นสอง สองรุ่นย่อยนะครับ สองซีรีส์ก็คือ หก กับ หก plus แล้วก็ หก เอส หก เอส plus นะครับ ที่จะออกมาคู่กัน หก กับ หก plus เนี่ยจะออกมาพร้อมกันนะครับ ไซส์จอเนี่ยจะอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด นิ้วสำหรับ หก แล้วก็ ห้าจุดห้า นิ้วสำหรับ หก plus นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่ในยุคนั้นนะครับ สองรุ่นนี้เนี่ย เป็นรุ่นที่ผมว่ายังใช้งานได้โอเคนะครับ เพียงแต่ว่า โอ เอส ใหม่ๆเนี่ยอัพไม่ได้ละและถือว่า ค่อนข้างช้า ตอนนี้เนี่ยน่าอาจจะใช้ได้อยู่ แต่ว่าในอนาคตเร็วๆนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้นะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นรุ่นที่เกือบตกรุ่นแล้วก็ว่าได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยความน่าซื้อของ หก กับ หก plus เนี่ยจะค่อนข้างน้อยนะครับ ยกเว้นว่าจะให้เด็กใช้งานเป็นเครื่องแบบเอาไว้รับโทรศัพท์ หรือว่าใช้เล่น Safari ดู YouTube อะไรพวกนี้เนี่ยก็ยังถือว่าพอใช้งานได้ เพราะว่าอย่างเช่น หก plus เนี่ยจอก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ทนทานครับ ความน่าซื้อสำหรับการซื้อมือสองสำหรับซีรีส์หกนะผมให้ประมาณ สี่ถึงห้า เท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับมันอัปเดตอะไรไม่ได้ละ แล้วก็รอวันตกรุ่นอย่างเดียวนะครับ ส่วน หก เอส กับ หก เอส Plus จะเป็น สอง รุ่นที่อัปเดตได้ค่อนข้างใหม่นะครับ แล้วก็ออกมาทีหลัง หก กับ หก plus นะครับ ก็ถือว่าน่าใช้ขึ้นนะครับ ไซส์จอทุกอย่างเหมือนกัน แต่ว่าต่างกันที่รุ่นปีแล้วก็สเปคฮาร์ดแวร์ดีขึ้น ก็ยังถือว่าเป็นรุ่นที่ใช้งานได้ดีนะครับ ปัญหาจุกจิกของ สอง รุ่นนี้ไม่ค่อยมีนะครับ ยกเว้นว่าใช้มานานตกจอแตกหรือว่าเคยเปลี่ยนแบตแล้วประกอบคืนไม่ดีอะไรพวกนี้เนี่ย เวลาจะหาซื้อมือสองรุ่นนี้เนี่ยด้วยความที่อายุเยอะเนี่ยอาจจะต้องดูให้ดีนิดนึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสแกนนิ้วใช้ได้ไหม ปุ่ม home มันโยกไหม ปุ่มปรับเสียงต่างๆดีไหม จอเคยเปลี่ยนมาแล้ว มันแนบเสมอเดิมไหม แบตเตอรี่ขึ้น service ไหม อาจจะต้องดูแทบทุกจุดเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับการซื้อมือสองเนี่ยถือว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างเสี่ยงกับเจออะไหล่ปลอม แล้วก็เครื่องที่บนใช้หลายมือนะครับ ก็ต้องใช้ความสามารถสูงดูนิดนึง หรือว่าซื้อร้านที่ไว้ใจได้นะครับ เครื่องใหม่ค้างสต็อก เคยเห็นมีเคลียร์กันบ้างนะครับ ล่าสุดเนี่ยณวันที่คลิปออกเนี่ยผมยังเห็นเครื่อง dead stock ที่เป็นเครื่องใหม่ขายกันอยู่บ้างเลยนะครับสำหรับ หก เอส หก เอส Plus ดังนั้นเนี่ยอาจจะมีบางบางเครื่องที่เป็นเครื่องปีใหม่ๆเลยนะครับ ปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ อะไรก็ว่าไปที่เป็นล็อตผลิตทีหลังนะครับ ก็ ถ้าเป็นรุ่นที่ผลิตใหม่ๆ ก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่ครับ ความน่าใช้เนี่ยผมให้ประมาณ ห้าถึงหก นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเครื่องที่เก่าจริงก็เสี่ยงหน่อย แต่ถ้าเป็นเครื่องที่ผลิตใหม่ก็โอเคครับ เพราะว่าฮาร์ดแวร์ของ Apple ไว้ใจได้ครับผม ทีนี้เนี่ยก็จะมาถึงรุ่นที่ค่อนข้าง mainstream แล้วก็ได้รับความนิยมสูงมากครับ ในยุคนั้นก็จะเป็นซีรีส์เจ็ดนะครับ เป็น เจ็ด กับ เจ็ด Plus นะครับ ทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันหมดฮาร์ดแวร์เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ชิปเนี่ยก็จะเป็นชิป เอ สิบ ซึ่งความเร็วณเวลาปัจจุบันนี้เนี่ยยังไว้ใจได้นะ เล่น อาร์ โอ วี เล่นเกมได้ด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าจะปรับสุดไม่ได้ ในทุกเกม แต่ว่า performance โดยรวมเนี่ยใช้งาน overall ทั่วไปได้ดี อัปเดตแอปล่าสุด ใช้แอปธนาคารได้ แล้วก็ความเร็วเนี่ยโอเค กล้องหลังถ้ามีแสงเพียงพอเนี่ยหวังผลได้นะครับ จอ iPhone เจ็ด เนี่ยจะอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด นิ้วนะครับ แล้วก็ เจ็ด Plus จะอยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้ว ก็อาจจะดูไม่ใหญ่นะครับ แต่ตัวเครื่องเนี่ยค่อนข้างใหญ่ เพราะว่าขอบจอบนกับขอบล่างมันจะเหลือเยอะ แต่ว่าข้อดีคือตัวเครื่องเนี่ยค่อนข้างบาง เจ็ด Plus เนี่ยกับ เจ็ด เนี่ยจะมีข้อเสียอยู่อย่างก็คือ ไอ ซี Audio นะครับ เวลาซื้อก็ดูให้ดีนะ มือสองเนี่ย ถ้าเครื่องที่ตกมาบ่อยๆนะครับ เวลาเราเช็คไมค์สนทนาเนี่ย เรากดอัดเสียงในเครื่องมันจะขึ้นสีเทาอัดไม่ได้นะ อันนี้จะเป็นอาการของรุ่นโดยเฉพาะเลยนะครับ แต่ถ้าคนที่ใช้เครื่องถนอมนะ แล้วก็ใช้งานอื่นๆเนี่ยก็เป็นรุ่นที่น่าใช้ทีเดียวครับ ฟังก์ชันสแกนนิ้วรวดเร็วมาตรฐาน Apple ครับ เป็นรุ่นที่เทียบราคาปัจจุบันนี้นะครับ ถือว่าน่าใช้นะ ความน่าใช้ผมให้ทั้ง เจ็ด แล้วก็ เจ็ด Plus เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดส่วนสิบ เลยนะครับ เพราะว่าสามารถอัปเดตได้แล้วก็ค่อนข้างปัจจุบันแล้วก็ราคาไม่แพงนั่นเอง ทีนี้เนี่ยก็จะมาดูถึงอีกหนึ่งรุ่นที่ออกถัดมานะครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่ณเวลาปัจจุบันถือว่าค่อนข้างมีราคาทีเดียวนะครับสำหรับเครื่องมือสอง นั่นก็คือ iPhone แปด แล้วก็ แปด Plus นั่นเองนะครับ หน้าจอเนี่ยก็จะถอดแบบมาจาก เจ็ด เลยนะครับ เพียงแต่ว่าเรื่องคุณภาพก็จะเป็นในส่วนของ True Tone ที่จะมีเข้ามาครั้งแรกนะครับในซีรีส์นี้ ก็จะทำให้ภาพเนี่ยมีความ smooth ขึ้น คือมันจะออกอมเหลืองมากขึ้นนั่นเอง แต่ว่าดูแล้วมันจะสบายตากว่านะครับ ไซส์จอของ แปด กับ แปด พัทก็จะอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด นิ้ว แล้วก็ ห้าจุดห้า นิ้วนั่นเองนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยก็จะมาพร้อมกับชิป เอ สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งค่อนข้างเร็วแล้วก็ไว้ใจได้นะครับ อัปเดตได้ปัจจุบัน ความน่าใช้ของทั้งสองรุ่นเนี่ย ก็ผมให้ประมาณ แปด เลยนะครับ เพราะว่าเครื่องใหม่ dead stock ยังเห็นมีเคลียร์กันอยู่บ้างเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าซื้อมือสองอาจจะเจอเครื่องใหม่ๆสภาพดีได้นะครับ วิธีเช็คเบื้องต้นก็เช็คจอเช็ค กล้องเช็ค Touch ไอ ดี ปุ่มกดต่างๆ แล้วก็ความเสมอของขอบนะ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยถ้าแกะเครื่องออกมาแล้วประกอบไม่ดีเนี่ยขอบมันจะเห็นรอยเปิดเลยนะครับ ว่ามันจะเป็นแบบเหมือนมีรอยเซาะร่อง มันจะมีการอ้าของขอบที่มันไม่เท่ากัน ดังนั้นเนี่ยเวลาซื้อก็ดูนิดนึงครับ แต่ก็เป็นรุ่นที่น่าใช้แล้วก็ยังใช้ได้อีกหลายปีเลยนะครับ โดยเฉพาะ แปด พัทเนี่ยมือสองนี่ราคายังเกินหมื่นอยู่เลยนะครับ ถือว่าเป็นอีกรุ่นที่ราคาดีมากครับผม ทีนี้ก็มาถึงอีกหนึ่งรุ่นที่ถือว่าเป็นความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อีกหนึ่งครั้งของ Apple เลยก็ว่าได้นะครับ นั่นก็คือ iPhone สิบ นั่นเองนะครับ ก็จะข้ามเป็น iPhone เก้า มานะครับ รุ่นนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับที่ใช้เป็นตัวจอ Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ หรือว่าจอ โอ แอล อี ดี นั่นเองครับ เป็นจอที่มี คุณภาพสูงมากนะครับ ณ เวลาปัจจุบันนี้เนี่ยคุณภาพจอของ iPhone สิบ เนี่ยยังเทียบเท่ากับจอของมือถือ flagship หลายๆค่ายได้สบายเลยนะครับ ความสวยของจอเนี่ยให้ เก้า หรือว่า สิบ เต็มเลยก็ว่าได้นะครับ เรื่องคุณภาพ รวมไปถึงวัสดุที่พรีเมียมหรูหรานะครับ และที่สำคัญนะครับ เปลี่ยนจาก Touch ไอ ดี มาเป็น Face ไอ ดี หรือว่าสแกนหน้านั่นเองครับ ก็ทำได้แม่นยำปลอดภัยและเที่ยงตรงไม่ต่างจากรุ่นใหม่เลยนะครับ รุ่นนี้เนี่ยมือสองในท้องตลาดมีเยอะมาก แต่ว่าเป็นรุ่นที่จริงๆไม่ได้ถือว่าเปราะบางนะครับ แต่เนื่องจากว่าเป็นรุ่นที่มีคนนิยมใช้เยอะก็เลยอาจจะเจอเครื่องที่มี defect เยอะนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยถ้าตาม cycle การใช้งานเนี่ยแบตอาจจะเริ่มเสื่อมละ เครื่องเนี่ยต้องเคยเปลี่ยนแบตมาแน่นอนนะครับ ถ้าเป็นเครื่องที่แบตแบบเยอะๆมา เพราะว่าถ้าเครื่องตามอายุการใช้งานเนี่ยยังไงก็ต้องแถวๆแปดสิบ หรือว่าต่ำกว่า แปดสิบ แน่นอนนะ เพราะว่าอายุมันเกิน สอง ปีไปแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาซื้อก็ต้องเช็คดูให้ละเอียดนะครับว่า Face ไอ ดี ใช้งานได้ไหมอันนี้สำคัญมาก กล้องหน้า Portrait ได้ไหม สองจุดเนี้ยมันจะมีปัญหาร่วมกันนะครับ ถ้าเราเจอเครื่องที่มีปัญหารวมไปถึงแบตเตอรี่ขึ้น service หรือยัง ซึ่งถ้าทุกอย่างโอเคเนี่ยยังเป็นรุ่นที่น่าใช้มากนะครับ มือสองเนี่ยราคาอยู่ที่หมื่นต้นๆนั่นเองครับ จากราคาเปิดตัวแถวๆ สี่หมื่น ก็ถือว่าลดลงมาเยอะ Performance ระดับท็อป ความสวยพรีเมียม Accessory มีเยอะ แต่ว่าคะแนนมือสองเนี่ย อาจจะให้ไม่ ไม่ได้ถึงกับสูงมาก เพราะว่าอย่างที่แจ้งนะครับ รุ่นนี้เนี่ย อะไหล่ยังถือว่าค่อนข้างราคาสูงนะครับ แล้วก็เครื่องมือสองในตลาดต้องดูให้ดีนิดนึงนะครับ ก็ความน่าใช้เนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า นะครับ ตัวนี้จะเป็นชิป เอ สิบเอ็ด นะครับ ความเร็วยังถือว่าไว้ใจได้ครับ ทีนี้เนี่ยก็จะมาถึงอีกหนึ่งซีรีส์นะครับที่ วางจำหน่ายตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับ ก็จะเปิดตัวไล่ๆกันนะครับ ก็คือ iPhone เท็น อาร์ ซึ่งจะเป็นรุ่นที่ ราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็จอถือว่าค่อนข้างใหญ่ นั่นก็คือจอ หกจุดหนึ่ง นิ้วละ ตัวนี้เนี่ยกล้องหลัง หนึ่ง ตัว เอฟ หนึ่งจุดแปด แต่ว่า ซี พี ยู เนี่ยจะมาพร้อมกับชิป เอ สิบสอง ซึ่ง เท็น อาร์ ณ เวลานี้เนี่ยยังสามารถหาซื้อของใหม่ได้ในราคาที่ถูกกว่าตอนเปิดตัวพอสมควรนะครับ ตอนนี้เนี่ยของใหม่ประมาณ หมื่นหกพันเก้าร้อย เท่านั้นเองที่ร้านก็มีขายนะครับ เป็นรุ่นที่ ใช้งานนานๆ เครื่องไม่ร้อนนะครับ แบตอึด จอ หก นิ้วสำหรับ Apple นี่ถือว่าค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ มีความเสถียรมาก จอเนี่ยไม่ได้เป็น โอ แอล อี ดี นะครับ จะเป็นจอ Retina ธรรมดา แต่ ความละเอียดถ้าเทียบกับ รุ่นอื่นในท้องตลาดในราคาหมื่นกว่าบาทเนี่ย ผมก็ถือว่าไม่ได้แย่แต่อย่างใดนะครับ แล้วรวมไปถึงโทนสีที่ Apple Calibrate มาเนี่ยค่อนข้างธรรมชาตินะครับ ดังนั้นเนี่ยซื้อมือหนึ่งณเวลานี้เนี่ยยังคุ้มค่านะครับ อัปเดตได้ไกล หรือว่าซื้อมือสองณเวลานี้เนี่ยยังค่อนข้างโอเคนะครับ เนื่องจากอายุของตัวเครื่องเนี่ยไม่ได้หลายปีมาก จุดที่ต้องระวังเนี่ยไม่ได้มีเยอะมาก เพราะว่าเครื่องที่แบตเสื่อมจะมีไม่ค่อยเยอะ แล้วก็จอเสียมีไม่เยอะ หรือว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุจอแตกเนี่ย ซ่อมไม่แพง รุ่นนี้จอประมาณจอใหม่เนี่ยประมาณ สี่พัน สี่พัน กว่าบาทแค่นั้นเองครับ ก็ maintenance ถูกด้วย ความน่าใช้ของ เท็น อาร์ เนี่ยผมให้ เก้าส่วนสิบ เลยนะครับ ณ เวลานี้ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มือสองเนี่ยผมยังคงค่อนข้างแนะนำ แล้วก็เป็นรุ่นที่คุณภาพ performance ความสวยถือว่าระดับท็อปนะครับ นั่นก็คือซีรีส์ เท็น เอส แล้วก็ เท็น เอส Max นะครับ ก็ตัว เท็น เอส เนี่ยก็จะต่อยอดมาจาก สิบ หน้าตาภายนอกเนี่ยเหมือนกัน มันจะมีจุดต่างกันนิดหน่อยก็คือจะมีขีดตรงขอบเครื่องด้านล่างนะครับ ถ้าเป็นรุ่น สิบ นี่มันจะเกลี้ยงเลย แต่ว่า เท็น เอส เนี่ยจะมีขีดเพิ่มขึ้นมา ส่วน เท็น เอส Max เนี่ยก็เอกลักษณ์อยู่แล้ว จอใหญ่นะครับ ถือว่า เป็นครั้งแรกนะครับที่ทำจอไซส์ถึง หกจุดห้า นิ้ว ซึ่งได้รับการตอบรับที่ยอดเยี่ยมมากนะครับ ชิปก็จะเป็นชิป เอ สิบสอง เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะพรีเมียมกว่ารุ่น เท็น อาร์ นั่นเองครับ ไม่ไม่ว่าจะเป็นฮาร์ดแวร์แล้วก็ตัวเครื่องที่ดูสวยกว่า ภาพรวมเนี่ยถูกแก้ไขจาก สิบ ขึ้นมาอีกบางจุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความร้อนที่ดีขึ้น การใช้งานต่างๆที่ดีขึ้น ทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยจะเห็นมือสองในท้องตลาดค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ รุ่นที่เป็น Face ไอ ดี แล้วเนี่ยตั้งแต่ สิบ ลงมาเนี่ยจะเป็น Face ไอ ดี ทุกรุ่นละ ก็ต้องเช็คให้ดีนะ เพราะว่าถ้า Face ไอ ดี เสียเนี่ยซ่อมแพงนะครับ สี่ สี่พัน ถึง หกพัน แล้วแต่รุ่นนะครับ แล้วก็มีบางเคสซ่อมไม่ได้ด้วย ซึ่งส่วนใหญ่จะเกิดมาจากความชื้นแล้วก็ การตกกระแทก ซึ่งอาจจะส่งผลต่อปัญหาอื่นๆในเครื่องด้วยเนี่ย ดังนั้นเครื่องที่ Face ไอ ดี เสียเนี่ยก็ซื้อได้แต่ว่าต้องซื้อในราคาที่ถูกลงนะครับ เรื่องจอเรื่องการใช้งานต่างๆเนี่ยผมถือว่าใช้งานในระดับสูงได้เลยนะครับ เท็น เอส กับ เท็น เอส Max เนี่ยเล่น อาร์ โอ วี ปรับ Max ยังได้อยู่นะครับ ก็ความน่าใช้นี่อยู่ในระดับ เก้าส่วนสิบ เลยนะครับ เพราะว่าราคามือสองเนี่ย เท็น เอส เนี่ยหมื่นต้น เท็น เอส Max นี่หมื่นกลางค่อนปลาย ก็ถือว่าถูกกว่าตอนเปิดตัวเกินครึ่งแล้วครับ ดังนั้นเนี่ยใครจะซื้อใครเคยดูไว้แล้วชอบเนี่ยซื้อเวลานี้เนี่ยยังถือว่าโอเค แล้วก็อัปเดต สองถึงสาม ปีได้สบายนะหายห่วง เพราะ Apple แต่ละรุ่นเนี่ยอัปเดตได้กันยาวๆนะครับ ทีนี้เนี่ยก็จะค่อนข้างปัจจุบันแล้วนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ สิบเอ็ด ซีรีส์นำหน้าโดยรุ่นที่ถูกสุดในซีรีส์และเคยเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดณเวลาหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ iPhone สิบเอ็ด นั่นเองครับ จะเป็นรุ่นที่ราคาเปิดตัวเนี่ยถ้าเทียบกับรุ่นอื่นที่เคยเปิดตัวมาเนี่ยราคาค่อนข้างถูกนะครับ ก็มาพร้อมกับชิปเป็น เอ สิบสาม นะครับ Performance ระดับท็อปอยู่เลยนะครับ เล่นเกมเนี่ยปรับ Max ได้นะครับ iPhone สิบเอ็ด เนี่ยแบตอึด เครื่องไม่ร้อนใช้งาน Overall ค่อนข้างดี กล้องหลัง สอง ตัวถ่ายภาพกลางคืนได้ดีด้วยนะครับ ถ่ายรูป Portrait อะไรพวกนี้สวยงามมาก เพียงแต่ว่าความหรูหราความพรีเมียมเนี่ยอาจจะเป็นรองซีรีส์ สิบเอ็ด Pro แล้วก็ สิบเอ็ด Pro Max นะครับ ซึ่งสเปคฮาร์ดแวร์ทั้ง สอง รุ่นหลังเนี่ยจะสูงกว่านะครับสำหรับ สิบเอ็ด Pro เนี่ยจอก็จะอยู่ที่ ห้าจุดแปด นิ้วเล็กกว่า สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ สิบเอ็ด Pro Max จะอยู่ที่จอ หกจุดห้า นิ้ว ซี พี ยู ตัวเดียวกันนะครับ สิ่งที่แตกต่างนั่นก็คือคุณภาพของ Material ภายนอกนะ ไม่ว่าจะเป็นวัสดุที่หรูหรากว่าอย่างชัดเจน น้ำหนักเยอะกว่ากล้องหลัง สาม ตัว และจอจะเป็นจอ Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ หรือว่าจอ โอ แอล อี ดี นั่นเองครับ ความละเอียดก็จะสูงกว่า สิบเอ็ด นะครับ ซึ่ง สิบเอ็ด เนี่ยก็ไม่ได้เป็นจอ Retina เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยราคาจึงต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ สิบเอ็ด เนี่ยของใหม่ยังมีอยู่นะครับ ตอนนี้เนี่ยที่ร้านขายอยู่ หมื่นแปดพันเก้าร้อย เองนะครับ ราคาถูกกว่าตอนราคาเปิดตัวเยอะ แล้วก็ราคาปัจจุบันที่หน้าเว็บ Apple ปรับลงก็อยู่ที่ สองหมื่น ต้นๆ ที่ร้านก็ขายไม่แพงละ ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่น่าซื้อนะครับ อัปเดต โอ เอส ได้อีกไกลมาก ปัญหาจุกจิกไม่มีนะครับ ส่วนมากงานซ่อมของรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องตกซะส่วนใหญ่ หรือความชื้นอะไรพวกนี้ปัญหาที่ด้วยตัวมันเองทั้ง สิบเอ็ด สิบเอ็ด Pro สิบเอ็ด Pro Max เนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ ถือว่าเป็นซีรีส์ที่น่าซื้อนะครับ ให้ เก้าส่วนสิบ ทั้ง สาม รุ่นเลยนะครับ และโดยเฉพาะ สิบเอ็ด เนี่ยที่ตอนนี้ยังวางจำหน่ายอยู่ให้ เก้าจุดห้า เลยนะครับ เพราะว่าซื้อใหม่ก็ได้ ซื้อมือสองก็ดี ส่วน สิบเอ็ด Pro กับ สิบเอ็ด Pro Max เนี่ยของใหม่จริงๆถือว่า discontinue ไปแล้วนะครับ เพราะว่าหน้าเว็บเนี่ยไม่มีจำหน่าย แต่ว่าจะมีเครื่อง Desktop เครื่องมือสองเนี่ยซึ่งที่ร้านก็ยังหามาขายได้อยู่เรื่อยๆนะครับ ราคาก็เริ่มที่ สองหมื่น กว่าบาทแค่นั้นเอง ก็ถูกกว่าตอนเปิดตัวเกือบครึ่งเช่นกันครับผม ทีนี้เนี่ยก็มาถึงสุดท้ายแล้วนะครับกับซีรีส์ สิบสอง แทบไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับว่ามันน่าซื้ออยู่ไหม เพราะมันยังไม่ตกรุ่นนะครับ สิบสาม ยังไม่มา สิบสอง เนี่ยจะเปิดตัวรวดเดียว หลายรุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สิบสอง mini ไซส์เล็กสุด สิบสอง มาตรฐาน สิบสอง Pro มาตรฐานสูง สิบสอง Pro Max มาตรฐานสูงแบบจอใหญ่นะครับ เอาง่ายๆตามนี้เลย ชิปเนี่ยก็จะเป็นชิป เอ สิบสี่ ที่ทรงพลังและแรงมาก และคาดว่าจะแรงไปอีกหลายปี ด้วยประสิทธิภาพของ ซี พี ยู รวมกับตัว โอ เอส ของ Apple ที่โดยพื้นฐานเนี่ยมันค่อนข้างลื่นอยู่แล้วนะครับ ใช้งานในซีรีส์นี้เนี่ยผมมองว่า ห้า ปี หก ปี ไม่ต้องเปลี่ยน ห้า ปี หก ปีนี่คือใช้งานระดับสูงเลยนะ ได้สบายๆครับ ถ้าแยกรุ่นย่อยเนี่ยก็จะเป็น สิบสอง มินินะครับ จะต่างที่ว่าบอดี้จะเป็นอลูมิเนียมน้ำหนักเบา ไซส์จอเนี่ยจะเล็กกว่าเพื่อนนะครับ ห้าจุดสี่ นิ้ว ซึ่งถ้าเทียบกับรุ่นเก่าเนี่ยมันไม่ได้เล็กเลยนะ เพียงแต่ว่าตัวเครื่องมันเล็กขอบจอมันบางนั่นเองครับ ตัวนี้เนี่ยหลายท่านอาจจะ พูดถึงนิดหน่อยในเรื่องของแบตเตอรี่ เนื่องจากไซส์เล็กแบตเตอรี่ก็อาจจะหมดไวหน่อย อันนี้ก็เป็นเรื่องจริง แต่ว่าถ้าเราไม่ได้แบบเป็นแบบสาย gaming เล่นเกมเยอะทั้งวัน หรือว่า ใช้งานบ่อยๆเนี่ย การใช้งานปกติเท่าที่ผมเคยใช้เนี่ยมันอยู่ได้หนึ่งวันสบายนะ แล้วเทียบกับคุณภาพจอกับ ซี พี ยู เนี่ยของซีรีส์นี้เนี่ยเป็นคุณภาพเดียวกันหมดนะครับ จะเป็นจอ โอ แอล อี ดี คุณภาพสูง แล้วก็ ซี พี ยู เอ สิบสี่ แรงเหมือนกันหมดนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่องการใช้งานในคุณภาพสูงเนี่ยถือว่า สิบสอง มินิเนี่ยตอบโจทย์ได้เลยนะครับ มือสองตอนนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ราคาตกเยอะมากนะครับ ถ้าเทียบกับเปอร์เซ็นต์ในราคาเปิดตัวนะ แทบจะครึ่งๆเลยก็ว่าได้นะครับ สำหรับรุ่นที่เปิดตัวมาปีเดียว ถือว่าน่าจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยที่ราคาถูกมากครับ มือสองประมาณ หมื่นห้าหมื่นหก หมื่นเจ็ดพัน แค่นั้นเองครับ มือหนึ่งก็ หมื่นแปดพันเก้าร้อย ดังนั้นเนี่ยเรื่องราคาเนี่ย สิบสอง มินิเนี่ยน่าใช้เลย ถือว่าได้ เก้าส่วนสิบ ที่ที่ไม่ได้ สิบ ก็อาจจะเป็นเรื่องแบตเตอรี่นั่นเองครับ ส่วน สิบสอง เป็นรุ่นที่เหมือน สิบสอง มินินะครับ แต่ว่าไซส์ใหญ่ขึ้นจอ หกจุดหนึ่ง นิ้วนั่นเองครับ กล้องหลังคู่ สแกนหน้าทุกอย่างมีหมด จอเทพ แต่ว่าราคาจะขยับขึ้นมาต่างกันพอสมควรนะครับ แล้วก็มือสองเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาท เนื่องด้วยที่ว่ามือหนึ่งเนี่ยมันเหยียบเหยียบ สามหมื่น เพราะว่าจอกับ ซี พี ยู เนี่ยมันแพงอะไรเนี่ยก็ถือว่ายังค่อนข้างแพงอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยความน่าซื้อเทียบกับราคาเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ แปดจุดห้า ถึง เก้า นะ มันจะต่ำกว่า สิบสอง มินินิดหน่อยในเรื่องของราคามือสองที่ยังค่อนข้างสูงอยู่ ส่วน สิบสอง Pro แล้วก็ สิบสอง Pro Max เนี่ยถือว่าท็อปสุดเลยนะครับจะต่างจากรุ่นธรรมดาก็คือกล้องหลัง สาม ตัว แล้วก็มาพร้อมกับเทคโนโลยีในการถ่ายภาพ แล้วก็เทคโนโลยีขั้นสูงมากๆครับ ถ่ายวิดีโอเนี่ย สิบ บิตเนี่ย โอ้โห เรียกได้ว่ากล้องราคาแพงที่เป็นตัววิดีโอเนี่ยไม่ถึงกับอายนะ แต่เพียงแต่ว่ามันหายใจได้แบบเริ่มลดต้นคอมากขึ้น สามารถใช้งานหวังผลแล้วก็ตัดต่อทำคลิปลง YouTube หรือว่าลง Vlog หรือว่าทำงานวิดีโอมืออาชีพได้เลยนะครับ หลายๆท่านก็ เอาไปถ่ายหนังสั้นได้เลยนะครับสำหรับซีรีส์ สิบสอง สิบสอง Pro แล้วก็ สิบสอง Pro Max เนี่ยเนื่องจากวิดีโอเนี่ยคุณภาพสูงรวมไปถึงภาพถ่ายเนี่ยสวยงามมาก ความแรงไม่ต้องพูดถึงนะครับ ดังนั้นเนี่ยความน่าใช้เนี่ยถ้ามีงบเนี่ยผมให้เต็มสิบเลยนะครับสำหรับคนมีงบเนี่ยซื้อเลยไม่ต้องคิดครับความแรงประสิทธิภาพแล้วก็หลายๆอย่างมูลค่าในระยะยาวที่ตกค่อนข้างน้อยนะครับเป็นรุ่นที่น่าลงทุนจริงๆครับชอบไซส์กลางๆ หกจุดหนึ่ง นิ้วก็ สิบสอง Pro ชอบไซส์ใหญ่สุดจอ หกจุดเจ็ด นิ้วเนี่ยก็ สิบสอง Pro Max แบตอึดกว่าด้วยครับอยู่ได้วันกว่าๆสบายๆนะครับ ก็ทั้งหมดนี้เนี่ย อาจจะมีบางอย่างที่ไม่ได้ตรงกับความคิดบางท่านก็ขออภัยด้วยครับอันนี้จะเป็นประสบการณ์ในการใช้งานส่วนตัวเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ก็เชื่อว่าข้อมูลหลายๆอย่างเนี่ย สามารถช่วยตัดสินใจเบื้องต้นได้สบายๆนะครับก็คลิปนี้ทั้งหมดประมาณนี้นะครับไว้เจอกันอีกทีในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ